อยากมีฉากหลังแบบนี้ทำยังไงต้องดูคลิปนี้นะคะทำได้ง่ายๆในกล้อง Reels Facebook นะคะ ต้องมาดูคลิปนี้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้ำฝนจะบอกวิธีการทำฉากหลังแบบนี้ อย่างแรกนะคะให้ทุกคนมาที่หน้า Facebook โปรไฟล์หน้า Facebook ของเรานะคะแล้วก็ไปที่คำว่าคลิป reels นะคะ ไปที่คำว่ากล้อง เมื่อมาที่คำว่ากล้องแล้วนะคะให้เพื่อนๆ มาที่คำว่าฉากเขียวนะคะ เลือกฉากหลัง แบบนี้ ตอนนี้เราได้ฉากหลังแล้วนะคะ เราจะเลือกเป็นภาพอะไรก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นภาพ ท้องฟ้าแบบนี้ก็ได้หรือว่า แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นฉากหลังของเราเนาะทีนี้ เราจะเลือกเป็นฉากหลังนะฝนจะยกตัวอย่างเป็น วิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะเราสามารถที่จะบีบตัวเราให้เราใช้2นิ้วนี้นะคะบีบเข้านะคะเพื่อให้ตัวเรามันเล็กลง กดคำว่าเรียบร้อยก่อนเนาะ เมื่อเราได้ฉากหลังแบบนี้แล้วตัวเรามันใหญ่มากนะคะให้เราใช้2นิ้วนี้บีบลง บีบตัวเราให้เล็กลงหรือว่าให้ใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาไว้ตรงมุมของคลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือ เป็นฉากหลังแบบ ในวิวทิวทัศน์ที่น้ำฝนได้ยกตัวอย่างไว้นะคะหรือว่าถ้าเราจะเลือกเป็นรูปภาพ ที่เรามีในแกลเลอรี่ของเราก็ได้นะคะโดยการจิ้มไปที่ฉากเขียว แล้วก็เลือกที่ม้วนฟิล์มแล้วก็เลือกที่รูปภาพนะคะ นี่นะคะก็คือรูปภาพ ของเรานะคะเราสามารถเลือกได้ เมื่อเราได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะให้เรากดคำว่าเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราสามารถย่อให้ รูปเราใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงได้นะคะตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราสามารถที่จะ เพิ่มเพลงก็ได้หรือว่าเราจะเพิ่มความเร็วของคลิปได้หรือว่าเราจะอัดคลิปก็ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะคะปุ่มตรงอัดวิดีโอนะคะแล้วก็ สามารถที่จะอัปโหลดลงใน Facebook ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะมีฉากสวยๆแบบนี้ได้แล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของน้ำฝนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ